สวัสดีทุกคน ฉันชื่อว่าแจนนะ ฉันน่ะเป็นไอดอลน่ะ ไปดูห้องฉันกัน เดี๋ยวฉันพาไปทัวร์นะ ไปเดี๋ยวฉันจะพาขึ้นไปดูห้องฉันนะ นี่ห้องของฉันเอง เข้ามาในห้องหน้าห้องนะ ก็จะมีชั้นวางรองเท้า ที่วางรองเท้า แล้วก็ที่วางเครื่องประดับนะ นี่ก็คือที่วางรองเท้าและที่วางเครื่องประดับของฉันนะ ส่วนเครื่องประดับของฉันนะมีเยอะมากเลย มันมีทั้งแหวนแล้วก็กำไล ส่วนด้านในเนี่ยก็ยังมีอีกนะ เป็นสร้อยกับตุ้มหู มันสวยมากเลยล่ะทุกคน เดินต่อมาสักพัก พวกเธอก็จะเจอกับ ห้องครัวของฉันเอง ห้องครัวเนี้ยมีหลายอย่างเลยนะที่ฉันสั่งทำพิเศษนะ อย่างตู้เย็นด้วย ฉันชอบโคมไฟที่ห้องนั้นมากเลยนะ ต่อมาก็จะเป็นห้องนอนของฉันนะทุกคน มันมีทั้งเตียงที่ดูเหมือนเตียงเจ้าหญิง แล้วก็ตู้เสื้อผ้าที่เก็บของที่เยอะมาก ไปกันต่อเลย ห้องน้ำเนี่ยฉันออกแบบเองเลยนะ ที่แรกฉันจะให้อยู่ตรงเนี้ยเป็นห้องนั่งเล่น แต่ว่าฉันเห็นว่ามันเล็กเหมาะจะเป็นห้องน้ำน่ะ เดินต่อมาพวกเธอก็จะเจอกับแมวสองตัวของฉันที่หลับอยู่ แต่ตรงเนี้ยเป็นห้องนั่งเล่นละ ห้องนั่งเล่นของฉันเนี่ยมีโซฟานุ่มๆหลายตัวเลย สามารถมองเห็นวิวในเมืองได้ด้วยนะ ส่วนแมวสองตัวเนี้ย ลูกของมันน่ะชื่อว่าแมรี่ แล้วก็แม่น่ะชื่อว่าโม มันน่ารักมากเลยทุกคน เห็นไหม แมรี่กับโมเนี่ยฉันตั้งเองเลยนะ น่ารักสุดๆไปเลยใช่ไหมล่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ตอนฉันแสดงนะ เอาล่ะทุกคนเรามาโผล่กันที่นี่แล้วนะ เดี๋ยวฉันจะแต่งหน้าก็ทำผมให้ดูนะว่าทำยังไง หนูเนี่ยสวยจริงๆเลยนะจ๊ะ ค่ะ ขอบคุณที่ชมนะคะ เดี๋ยวทาลิปก่อน เดี๋ยวทาตรงนี้ก่อนนะยี่หนู ค่ะ แล้วก็ทาลิปสีแดงเลย นี่เดี๋ยวป้าทาให้ เดี๋ยวปัดแก้มก่อน ไหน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 ดูสิของทาปากเหมาะกับหนูสุดๆไปเลยจ้า ขอบคุณนะคะ ต่อมาก็ปัดแก้มนิดนึง สีส้มเนี่ยนะรักเหมือนยี่หนูเลยค่ะ นี่ปัดเลยปัดเลย นี่แล้วก็เก็บวางไว้เลย ทีนี้หนูก็แต่งตัวเลยนะ ฉันจะเลือกเป็นชุดไหนดีนะ ชุดนี้ดีไหมนะหรือจะเป็นชุดนี้ดี หรือชุดนี้ดี ฉันเอาชุดนี้ดีกว่า ทีนี้เอาชุดที่เหลือเก็บไว้ รองเท้าคู่นี้ดีไหมนะ ไม่ ฉันไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เลย เดี๋ยวฉันเปลี่ยนเป็นรองเท้าคู่นี้ดีกว่า ทีนี้ก็ทำผม โอ้หนูอยากได้ผมแบบไหนล่ะเดี๋ยวเจ๊ทำให้มีหลายแบบเลยนะ หนูว่าเอาผมแบบแรกเลยค่ะดีแล้ว แบบนี้เหรอ ใช่ค่ะ แล้วก็เปลี่ยนเป็นผมสีม่วงอ่อน นี้นะเหรอ ใช่ค่ะ จากนั้นก็ติดกิ๊บ ขอบคุณนะคะ จ้า เฮ้ยเดี๋ยวคนดูเขารอกันหมดแล้ว เดี๋ยวเขาจะเรียกคืนเงินแล้วนะ เอา มาแล้วเหรอเนี่ย คนดูเฮ้ยหนูมาแล้วเหรอเนี่ยโอ้คนดูเขารอตั้งนานเลยนะเดี๋ยวเธอน่ะจะต้องรีบเข้าไปเลยนะ อย่าให้คนดูรอนานเกินล่ะ เฮ้ยนี่ฉันมาช้ามากเลยเหรอคะนี่ไม่ช้าจ้ากำลังพอดีเลยแต่รีบไปหน่อยนะ ค่ะ ทีนี้กีตาร์ฉันอยู่ไหนเนี่ย นี่ก็ไม่มี เอ๊ะ อยู่ด้านหลังไงหยิบดีกว่า รีบไปดีกว่า โอเคเก็บปิ๊บไว้หน่อย ว้าว คุณมา คนร้ายมาแล้วคนที่กำลังเดินมาอยู่ตอนนั้นชื่ออะไรวะ ฉันก็ไม่รู้นะโอ้โหแต่มันรีบมากเลยนะตอนนี้โอ้ยเร็วเร็วเร็ว รอบๆเวทีไม่มีใครเลยฮะ อย่างนี้ก็ไม่มี เพื่อนร่วมงานฉันไปไหนหมด หรือว่าเป็นคิวพอดีมาดิ คุณคะ โอ้นี่แกดูสิเขาดังมากเลยนะ เขาชื่ออะไรแต่ฉันไม่รู้เลยฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะรู้หมดอยู่แล้ว แต่เขาน่ารักมากเลยนะดูสิเล่นเพลงก็พอโอ้แกไปเลย แล้วให้กับเทียมกัน การแสดงจบแล้ว ฉันจะไปแล้วนะคะทุกคน บ๊ายบาย บ๊ายบายนะคะเพื่อนๆฉันจะไปแล้ว น่ารักที่สุดเลยค่ะทุกคน บ๊ายบาย ฉันรีบกลับดีกว่า ก่อนที่ฉันจะกลับดึกเกิน การแสดงจบแล้วทุกคนโปรดกลับบ้านเลย เห็นไหมเป็นเยอะเดี๋ยวรีบกลับบ้านไปเลยนะ เดี๋ยวฉันต้องวางกีตาร์ก่อนเลยนะ วางเอาไว้เลย ชึบ แล้วก็ต้องรีบออกไปแล้วสิ คุณผู้กำกับค่ะ บ๊ายบาย เอาล่ะทุกคนเห็นไหมชีวิตการเป็นไอดอลของฉันเนี่ยไม่ยากเลยนะ เราแค่กินนอนแล้วก็ไปแสดงแค่นั้นเอง ส่วนกีตาร์เนี่ยก็เป็นความสามารถพิเศษของฉันตั้งแต่เด็กอยู่แล้ว ไม่มีใครจำชื่อฉันได้เลย มีใครจำได้ไหมว่าฉันชื่ออะไร ห้ามย้อนกลับไปดูตอนแรกนะ เอาล่ะค่ะ ถ้าใครอยากรู้นะคะว่าเพื่อนร่วมวงของฉันนะคะ เป็นใครและเป็นใครและมีอะไรพิเศษน่าสนใจบ้างก็กดติดตามกดใจกันเอาไว้เลยนะ บ๊ายบาย